โอเคครับผมก็ มาสู่ช่วงคลิปลับอีกหนึ่งคลิปนะครับผมก็ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับมาที่เมืองอาบาต้านะ แล้วก็มานี่ฮะ NPC ทางขวาสุดครับ ไปอามาสึครับ ไปเลยไปยังอามาสึฮะ ปึ๊บ ขึ้นเรือ จุด quest อยู่ที่อามาสึนะ โอเค เดี๋ยวกดเดินตามก่อน โอเคไปเลยฮะ อันนี้จะมาทดลองนะว่าสามารถเข้าเป็นตีได้ไหม เมืองนี้ก็จะมี quest ลงดัน quest เท่าที่ผมรู้นะ quest ทำมีด ซาซิมิ แล้วก็นี่ฮะ quest เขาเรียกอะไรอะ quest รับที่จับไข่ฟรีฮะ ตรงนี้มั้งนะตรงนี้เนาะ โอเค คุยกับ นี่ฮะผู้เผยแพร่ตำนานฮะ นี่ครับอยู่ทางขวาบนนะก่อนถึงช่องวาร์ปนี่นะ นี่ฮะ จะเป็นผืน เสื่อฮะไว้ชมซากุระนะ ครับ ขายดีสุดโมทาโร่ฮะกว่า1 ล้านเล่มนะโอเค ให้จากการเหล่าโดเกบินะข้าจะลองดูฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะแค่ อยากจะรู้ว่า quest นี้เข้าเป็นตี้ได้ไหม เอาตัวพีทมาด้วยนะ ถ้าเข้าเป็นตี้ไม่ได้ก็คือต้องโซโล่นะ โอเค เข้าไปแล้วฮะ ฟ้าบ อ๋อจะเข้ามาอยู่ในห้องนี้ฮะ ห้องกิจกรรม เราเอาตัวนี้เข้ามาด้วยฮะโอเค เข้าเลยข้าจะลองดูห้องกิจกรรม ปึ๊บโอเคอยู่ในห้องเดียวกันนะ เรากดคุยฮะ ปึ๊บ อาร์ค เข้าได้ไหมอ่ะ อ๋อต้องรอฮะทำเดี่ยวฮะเป็นห้องเดี่ยวนะ โอเคครับผู้เฒ่าโมโมทาโร่ฮะ เอาละโมโมทาโร่ คือช่วยพวกเราด้วยโอเคฮะให้จัดการโดเกบิฮะ มีเวลาให้6 นาทีนะ ให้เรารีบฆ่าโดเกบิฮะ โตเกบิธาตุอะไรอ่ะ ขอสแกนกรรมแป๊บหนึ่งนะโดเกบิธาตุอะไรอ่ะ แว่นสแกนโอเค ขนาดเล็กนะธาตุความมืดนะ ต้องใช้ศักดิ์สิทธิ์ฆ่ามันโอเคเข้าใจละ โอเค แต่เต้นเต้นเต้นโอเคครับจบ quest ฮะ นี้จบขั้นตอนแรกนะ จะมีขั้นตอนที่2อะ สำหรับ VIP นะครับช่างมหัศจรรย์ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกน่าเบื่อจริง น่าเบื่อจริง เลือกข้อ2นะเพื่อไป ลำดับที่2ครับเขาจะต่อสู้ถ้าเราเลือกข้อแรกเขาจะถีบเราออกไปเลยนะ ภารกิจนี้สำหรับเกินไปสำหรับเจ้า ได้เลย ปึ๊บ เจอตัวนี้ฮะรีบฆ่าฮะ อย่าให้มันได้สู้เรานะเพราะมันจะปาขวดใส่ฮะ โอเค เหลืออีก4ตัวเหลืออีกชุดหนึ่ง โอเคครับจบฮะมี3ชุดนะ เปาะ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 เสร็จแล้วครับโฮโฮโฮเป็นเกียรติโอเคครับ พอจบ quest ฮะแล้วก็ นี่ครับกลับมาคุยฮะ ปึ้มมันจะเป็น quest สุ่มที่จับนะถ้าโชคดีก็จะได้เป็นพวกที่จับแพงๆครับพวก อะไรพวกเนี้ยราคาแพงก็คิดเอาแล้วกันนะในเซิร์ฟเวอร์มีอะไรแพงมั่งฮะก็ จบ quest ครับไม่สามารถเข้าเป็นตี้ได้นะ ผมเคยเอาตัวเลเวล30มามันก็เข้าได้อะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไว้รับชมคลิปเก็บความรู้ต่อๆไปนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า